สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาเจอกับจายหนุ่มเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> วันนี้จายหนุ่ม ไปซื้อหัวบุกมาเนาะครับผม20 บาทนะครับ เดี๋ยวจายหนุ่มมาผัดให้ทุกๆท่านได้ดูกันเนาะครับผมสุดง่ายๆนะครับสไตล์บ้านๆของจายหนุ่มนั่นเองนะครับผม ไปดูวิธีผัดกันเนาะครับผมจายหนุ่มใส่อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจายหนุ่มไป ผัดกระเทียมเนาะพี่น้องนะครับผมไปติดตามกันดูนะครับทุกๆท่านนะครับผมนี่นะครับผมจายหนุ่มไปซอยมาแล้วนะครับผมแล้วก็ไปตำพริกกระเทียมมาเนาะแล้วก็มะเขือเทศนิดหนึ่งนะครับส่วนที่เหลือก็เป็นขมิ้นเกลือชูรสน้ำมันเหมือนเดิมนะครับ ไปนะครับผมเดี๋ยวจายหนุ่มพาไปผัดเนาะครับผมสุดง่ายๆนะครับไปดูกันนะครับผม ใส่ขมิ้นลงไปก่อนเนาะครับผมทุกท่าน <laughs> ตามด้วยพริกกระเทียมนะครับผม นี่นะครับ เมนูหัวบุกนะครับผม <laughs> สูตรบ้านๆของจายหนุ่มเนาะครับผมทุกท่านนะครับ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศนะครับผม นี่เนาะครับผม ตามด้วยมะเขือเทศนะครับ ง่ายมากๆนะครับผมทุกท่านสูตรนี้เนาะครับผม นี่หลังจาก มะเขือเทศกับ กระเทียมได้แล้วนะครับผมทุกท่านจายหนุ่มก็ใส่ บุกลงไปนะครับผม หัวบุกเนาะครับผมทุกท่านนะครับใส่เกลือนะครับผม ผงนัวนะครับทุกท่านนะครับผม ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ <laughs> นี่นะครับผมจายหนุ่มก็จะผัดกินง่ายๆแบบนี้ ทุกครั้งนะครับผมทุกท่านนะครับง่ายมากๆนะครับผม นี่นะครับผม อร่อยมากนะครับผมท่านที่ ไม่ค่อยชอบกินของหวานก็ ไม่มีน้ำตาลนะครับผม <laughs> สูตรจายหนุ่มนะครับก็ผัดแล้วก็ทานนะครับผม กับข้าวสวยร้อนๆหรือข้าวเหนียวร้อนๆก็ได้นะครับผมทุกๆท่านนะครับ นี่นะครับผมทุกๆท่านนะครับ อันนี้ก็ สุกแล้วนะครับผมจายหนุ่มผัดประมาณ1 นาทีครึ่งนะครับผม <laughs> เพราะว่าไอ้ตัวบุกน่าจะสุกมาอยู่แล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ได้แล้วเนาะเดี๋ยวจายหนุ่มพาไปลงถ้วยนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆกันนะครับผม นี่นะครับหน้าตานะครับผมประมาณนี้เนาะครับผม ไปลงถ้วยกันนะครับมาแล้วนะครับผมทุกๆท่านนะครับร้อนๆนะครับผม ผัดหัวบุกนะครับผมทุกท่านนะครับ <laughs> หิวข้าวแล้วเนาะครับผมทุกๆท่านนะครับนี่หน้าตาเราจะประมาณนี้เนาะครับผมทุกๆท่าน นี่นะครับ ได้แล้วนะครับผมนี่ครับผม ผัดหัวบุกนะครับของจายหนุ่มนะครับผม มาทานข้าวกับจายหนุ่มนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆเนาะครับผมทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จายหนุ่มขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จายหนุ่มกดติดตามให้จายหนุ่มไว้นะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิป ต่อๆไปของจายหนุ่มนั่นเองนะครับทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม